เฮดังๆ โลมา ละเลงเลือดอัด โกเมซ คว้าชัยเอกฉันท์ศึก UFC ที่สหรัฐ โลมาลูกบุญมีหรือชื่อจริงสุพิศราคนหลักนักสู้สาวชาวไทยหนึ่งเดียวในศึก UFC องค์กรศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานอันดับหนึ่งของโลกไม่ทำให้แฟนชาวไทยผิดหวังหลังเป็นฝ่ายเอาชนะในรายการ UFC Fight Night ที่สังเวียน UFC Apex ลาสเวกัส สหรัฐเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา โดยอดีตแชมป์โลกมวยไทยหญิงเปิดศึกรุ่นสตรอเวทหญิงพบกับเดนิเซ่โกเมสนักสู้สาวชาวบราซิลวัย 22 ปีที่ผ่านสังเวียน MMA มาแล้วถึง 8 ไฟต์ด้วยกัน ชนะ 6 แพ้ 2 ครั้ง เปิดเกมยกแรกโลมาลูกบุญมีโจมตีด้วยลูกเตะที่หนักหน่วงเข้าเล่นงานลำตัวทำให้คู่ต่อสู้ถึงกับทรุดลงบนพื้นแม้นักสู้สาวไทยจะพยายามปิดเกมด้วยการขึ้นคล่อมออกอาวุธแต่นักสู้สาวชาวบราซิลก็เอาตัวรอดสลัดหลุดมาได้ก่อนชวนเล่นเกมนอนอีกครั้งด้วยการพยายามจับล็อกแต่ก็โดนศอกสวนเหมือนกัน ยก 2 เกมเริ่มเดือดเดนิเซ่โกเมสพยายามเดินเพื่อจับล็อกแต่ก็โดนนักสู้สาวไทยดักแทงเข่าและสับศอกตอบโต้ทำให้ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันช่วงกลางยกโลมาลูกบุญมีโดนจับเทคดาวน์แต่ก็พยายามสู้เอาตัวรอดจากการโดนล็อกด้วยการปล่อยหมัดและศอกอย่างหนัก ยกสุดท้ายนักสู้สาวบราซิลเดินประชิดดันติดกรงก่อนพยายามจับล็อกอย่างไรก็ตามโลมาลูกบุญมีก็ใจสู้พยายามสาดแข้งเล่นงานคู่ต่อสู้จากวงนอกไม่ให้ประชิดตัวได้ก่อนที่จะฉวยโอกาสจับเทคดาวน์ลงไปนอนกับพื้นก่อนออกอาวุธด้วยศอกเข้าหน้าคู่ต่อสู้ทำเอาเลือดสาด ครบ 3 ยกกรรมการรวมคะแนนก่อนชูมือให้โลมาลูกบุญมีนักสู้สาวชาวไทยวัย 26 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 30 27 30 27 และ 29 28 คว้าชัยเป็นครั้งที่ 3 บนสังเวียน UFC โดยมีสถิติชนะ 4 แพ้ 2 ครั้งนับตั้งแต่เซ็นสัญญาเข้าสังกัด สถิติทั้งหมดใน MMA ชนะ 7 แพ้ 3 ซึ่งหลังจบไฟต์นักสู้สาวจากบุรีรัมย์เผยว่าวันนี้ฉันไม่ได้แค่สู้กับคู่แข่งของฉัน ฉันสู้กับความมืดที่แอบอยู่ในตัวฉันมาเป็นเวลานานชัยชนะในไฟต์นี้มันมีความหมายกับฉันมาก ฉันอยากขอบคุณครอบครัวและทีมงานที่ยอดเยี่ยม พวกเขายังคงเชื่อในตัวฉันและไม่ทอดทิ้งฉัน พวกเขาเห็นคุณค่าในตัวฉันในวันที่ฉันมองไม่เห็นมัน ฉันอยากจะบอกทุกคนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ โรคซึมเศร้า ให้ก้าวต่อไป เพราะสักวันมันจะดีขึ้น